Let's go ครับ มาลุยกันต่อเลย ตอนแรกนึกว่าจะพักแล้วมา มาอัดวันอื่นแล้วเป็นชุดอื่นนะครับลูก ก็ยังชุดเดิมก็ลุยกันให้จบนะครับ เพื่อทุกคนยอม อ่ะ สุดฤทธิ์ student ลุยต่ออีกนิดเดียวอีกสามข้อก็จะหมดแบบฝึกหัดล็อตนี้แล้วครับ สู้ๆนะ อันนี้บอกตัวเองไม่ได้บอกหนูลูกนะครับ ลุยครับ ถ้าเส้นโค้งมีอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันอ่าคำพูดนี้ต้องรู้ศัพท์ครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ศัพท์คำนี้ในหัวข้อเรื่องเรื่องอื่นนะครับลูกเรื่อง integrate แต่ว่าก็เจอมันก็รู้จักมันก่อนแล้วกัน อตกปปอ่าอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันลูก อตกปปอ่านให้ถูกนะครับลูกไม่ได้ไม่ได้แปลเป็นอ้วนเตี้ยกลมป๊อกแป๊กนะลูกนะ อัตราการเปลี่ยนแปลงความชันท่องไว้มันคือ f diff สองรอบลูก แสดงว่าโจทย์ตรงนี้ต้องการบอกว่า f ผำพามมีค่าเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งโอเคไหมคือคุณครูเอามาไว้ในหัวข้อนี้เพราะว่ามันมีเรื่องความชันเส้นสัมผัสเส้นโค้งตลอดเลย ก็เลยต้องมาอยู่ในหัวข้อนี้จำศัพท์ก่อนนิดนึง f ผำพาม integrate หนึ่งรอบจะได้ f พามธรรมดาครับลูก สอง เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสอง integrate หนึ่งได้ x บวก c ทุกครั้งอ่าตัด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 นะครับ ได้ fx เรียบร้อยแต่ติด c ครับ เดี๋ยวมันจะมีเงื่อนไขโจทย์ในการหา c ใจเย็นๆ คิดตามนะ สู้ๆ เส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุดหนึ่งสองมีค่าตั้งฉากกับเส้นตรงนี้ มุกเดิมคำพูดนี้เจอบ่อยมาก อี vocab นี้เจอบ่อยมาก หนูหาความชันเส้นนี้มาก่อนลบ a ส่วน b ครับ ลบหนึ่งส่วนสอง ความชันเส้นนี้หามาก่อน แต่เส้นสัมผัสมันตั้งฉากกับเส้นนี้ แสดงว่า m เส้นสัมผัส ต้องตอบ กลับเศษส่วนลูก กลับเศษส่วนเปลี่ยนเครื่องหมายครับหนึ่งส่วนสองเปลี่ยนเป็นสองส่วนหนึ่ง เปลี่ยนจากลบเป็นบวก ได้ m ผัดละโอเคไหมสู้ๆนิดนึง ตั้งสมการ m ผัดเท่ากับ m อะไรครับ m โค้งอ่า m ผัดเท่ากับ m โค้ง m เส้นสัมผัสคือสอง m เส้นโค้งคือ f d แต่แทน x เป็นหนึ่ง f diff แต่แทน x เป็นหนึ่งเพราะว่ามันสัมผัสกันที่จุดหนึ่งอะไรครับหนึ่ง สองอย่าลืมความชันเส้นโค้งเนี่ยตั้งสตินิดนึงมันคือการ diff และแทนค่า x อันนี้ต้องแทนค่า x เป็นหนึ่งเพราะมันสัมผัสกันที่หนึ่ง สองซึ่งเราใช้เงื่อนไขนี้มาแทนตรงนี้ได้ลูกเพื่อหา c ได้เนี่ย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  f diff หนึ่งแทนหนึ่งลงไปหนึ่ง ลบหนึ่งบวก c ซึ่งมันต้องเท่ากับ สองครับแล้วคิดค่า c แล้วลูก โอเคเปล่าเนี่ยมันจะแก้ c ได้นะครับ c เป็นสอง ทำให้หนูได้ f diff รอไว้แล้วครับ อ่ะสู้ๆเลย ได้นี้เรียบร้อยเดี๋ยวคิดต่อครับ เหนื่อยนิดลูกแต่สู้ๆเพียงแค่รู้เราจะทำได้ลูก เหนื่อยนิดสู้แทบตายนะคะ ทำไม่ได้แถมโคตรงงเลยลูกเราเล่นนะลูกนะ เรามี f diff เรียบร้อยครับ ก็เสร็จแล้วนี่นาเพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องคิดต่อแล้วเพราะว่าเขาถามตัวนี้พอดีเลยครับลองรับกับสิ่งที่เราได้มาพอดีเพราะโจทย์ถามความชันที่จุด x เป็นอะไรครับศูนย์ โอเคปะความชันที่จุด x เป็นศูนย์คือ f diff ศูนย์ลูก ความชันคือ f diff จบครับ f diff ศูนย์แทน x ที่ศูนย์ครับลูกหนูได้คะแนนแล้วลูก โอเคปะแทน x ที่ศูนย์ ตอบเรียบร้อยครับตอบสองครับ ปิ๊ง เสร็จได้คะแนนอย่างสบายๆชิวๆและอะไรครับกิวๆนะลูกมีกิวๆด้วย ไปลุยต่ออย่าท้ออืม ความพยายามอยู่ที่ไหนอ่าความพยายามอยู่ที่เดิมครับลูกครับไปต่อครับลูก เป็นทรานปีสี่เจ็ดไม่น่าจะเกิดทันกันพวกเรามาลุย ปึ๊บ โอ้ยอันนี้มีคำศัพท์เรื่องค่าแม็กมินด้วยนะครับลูก อันนี้โหดทีเดียวแนะนำให้ก่อนจะดูข้อนี้ไปดูเรื่องค่าสูงสุดต่ำสุดก่อนก่อนที่จะมาย้อนดูข้อนี้นะคะลูกไม่งั้นไม่เข้าใจโอเคปะ อ่ะครูคิดสำหรับจุดนี้ก่อน กำหนด y เท่ากับ fx มีค่าต่ำสุด เป็นสามที่ x เป็นสอง แสดงว่าแสดงว่า แสดงว่ากราฟ y เท่ากับ fx อ่ะไม่รู้ว่าจะมีกี่โค้งแต่มันต้องมีจุดต่ำสุดคือสอง สามลูก คำพูดนี้แสดงให้เห็นว่ากราฟ f ผ่านจุดสอง สามเพราะมันมีค่าต่ำสุดเป็นสามที่ x เป็นสอง ค่าต่ำสุดอันนี้คือค่า y อันนี้คือค่า x มันเหมือนบอกจุดต่ำสุดมา แนะนำก่อนดูข้อนี้ไปดูหัวข้อเรื่องค่าแม็กมินก่อนครับรูปกราฟนี้มันสื่อมาให้เราสองอย่างลูกอันดับแรกคือ เอฟ สอง เป็นสาม เพราะ x เป็นสอง y เป็นสามลูกเหมือนแทน x y มาในสมการนี้ลูก อีกอันหนึ่งที่มันสื่อมาให้คือ f diff สองได้ศูนย์ลูก f diff สองต้องได้ศูนย์ เพราะว่าตรงจุดตรงนี้ตรงจุด max min เนี่ยลูกจุดสูงสุดต่ำสุด ความชันเป็นศูนย์ ไปดูเรื่องเรื่องนู้นก่อนแล้วค่อยมาดูย้อนดูตรงนี้จะเข้าใจได้โอเคไหมครับโอเคปะ ไม่งั้นมันจะยากสำหรับหนูเลย คำพูดนี้สื่อมาให้ละ คำพูดต่อไป เส้นตรงนี้สัมผัสกราฟ กราฟ G ที่จุด หนึ่งสี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันกันมันเป็นประโยคโยงแต่หนูภาษาไทยตกเลยใช่ไหม เขาบอกว่า มีเส้นตรงสัมผัสกราฟที่จุดหนึ่งสี่ก็กราฟเดิมหรือกราฟ f(x เหมือนเดิมนั่นแหละลูก อ่ะก็ครูก็วาดเหมือนเดิมแล้วกันนะ copy มาดีกว่า กราฟ f เหมือนเดิมเนี่ย แป๊บนึง ขออนุญาต copy ขี้เกียจวาดใหม่ มันมีเส้นสัมผัสที่จุดหนึ่งสี่ก็อีกเส้นหนึ่ง ปิงอ่ะนี่เส้นสัมผัส ที่จุดหนึ่งสี่ เส้นสัมผัสนี้มีสมการเป็น สาม เอ็กซ์ บวก y ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์หนูจะวาดไปในกราฟเดียวกันก็ได้นะ อ่านโจทย์นิดนึงนะครับแล้วก็วิเคราะห์ถามว่าทำไมเราต้องวาดรูปกราฟคร่าวๆเพราะเราไม่รู้สมการมันยังไงก็วาดรูปจริงไม่ได้ลูกมันก็เลยจะต้องใช้จินตนาการวาดคร่าวๆแบบนี้ นะครับ สู้ๆนิดนึง ตั้งสมการ m ผัด เท่ากับ m อะไรลูก ทอด <laughs> ไม่ใช่โค้ง สู้ๆ m ผัดคือความชันเส้นนี้ ลบ a ส่วน b ครับลบสามส่วนหนึ่ง m โค้งหาด้วยการ f diff ครับลูกแต่เป็น f diff หนึ่ง f diff หนึ่ง เพราะเทียบเป็นหนึ่ง ก็แสดงว่าก้อนนี้มันต้องการสื่อว่า f diff หนึ่งมีค่าเป็นลบสาม อืม สู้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  และขออนุญาตเขียนอันนี้มันมันต้องใช้ครับลูก f หนึ่งมีค่าเป็นสี่ลูก f หนึ่งมีค่าเป็นสี่เพราะเพราะอะไรหนูดูตรงนี้ครับเนี่ยหนูแหกตาดูตรงนี้ ใส่ลักลูกตาครูเห็นปะ เส้นกราฟ f เนี่ยกราฟ f มันผ่านจุดหนึ่งสี่ ผ่านจุดหนึ่งสี่หมายความว่า x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่ได้ x หนึ่ง y สี่ก็จะได้เป็น f หนึ่งเท่ากับสี่เห็นปะ เดี๋ยวมันได้ใช้ลูกเงื่อนไขนี้ พอนี่โหดเทียวมากเลยด้วยฟึบ ตอนแรกนึกว่าจะชิวๆ ดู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  ไปคิดสิ่งที่โจทย์ถามก่อน โจทย์ถามตัวนี้ปิง อ่าดูสิ่งที่โจทย์ถามนะลูก สู้ๆ โจทย์ถาม integrate g diff สองครั้งครับ integrate g diff สองครั้งจะเหลือ g diff ครั้งเดียวครับลูก แต่มันเป็น integral จำกัดเขตต้องแทนสองกับหนึ่งเพื่อจะลบกันด้วยนะครับ แทนลงมาครับ g diff สอง ลบ g diff หนึ่งครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเราลูก เดี๋ยวเราต้องมาคิดก้อนนี้ ค้างไว้ก่อน ต้องมาคิดต่อ หลายชั้นดีเดียวนะครับ โจทย์ยากก็จะหลายชั้นนิดนึง หนูจะหา g diff ก็ต้องมา diff ที่ g ตรงนี้ลูก นี่ g อยู่นี่ สุดนะครับลูก g อยู่นี่ g diff โอ้ข้อนี้ความรู้ครบมาก หน้าคูณหลังมัน diff ผลคูณนะเจอแบบนี้คือ diff ผลคูณนะลูก หน้าคูณหลังก็หน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้าครับ diff x กำลังสองได้ สอง x แทนทีละจุดแทนหนึ่งจะหา g diff หนึ่งก่อน หนึ่งคูณ f diff หนึ่ง บวก f หนึ่งคูณสอง อืม สู้ๆ ทราบหมดแล้ว f diff หนึ่งมีค่าเป็นลบสาม f หนึ่งมีค่าเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด เรียบร้อยครับ g diff หนึ่งตรงนี้คิดเลขธรรมดาได้ห้าลูก อ่า ได้มาตัวแรกแล้วเนี่ยเราได้ตัวนี้แล้วลูก g diff หนึ่งเป็นห้า เห็นเปล่า สู้ๆอีกนิดเดียว อืม ต่อไปที่เดียวกันนี่ลูกที่ตรงนี้ แต่แทน x เป็นสองลูกเราจะหา g diff สอง g diff สองแทนสองลงไป ที่เดียวกันลูก สี่คูณ f diff สอง บวกด้วย f สองคูณสี่ f ข้างบนเลยลูก f diff สองได้ศูนย์ f สองได้สาม สาม สี่ก็เป็นสิบสองครับลูก g diff สองตัวนี้ได้สิบสอง สิบสองลบห้าครับคำตอบครับตอบอะไรครับลูกเออตอบเจ็ดนะครับตอบเจ็ดตอบช่วยข้อ สองนะครับ โอ้ยสุดมากเลยข้อนี้ข้อนี้เป็นข้อที่แบบ อภิมหาอลังการงานสร้างของความยากเลยลูกครบทุกความรู้ในเรื่องนี้เลยแนะนำก็ก่อนจะดูข้อนี้ไปดูเรื่องค่าสูงสุดต่ำสุดก่อนมันจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานถึงค่อยมาดู advance ข้อนี้ แต่ครูหยิบโจทย์ส่วนนี้ไว้ตรงนี้เพราะว่ามันมีเรื่องเส้นสัมผัสด้วยก็เลยเอามาไว้เรื่อง m ผัดเท่ากับ m โค้ง สู้ๆไม่งั้นโจทย์จะไปกองอยู่ท้ายบทหมดเลยซึ่งอันนั้นโหดเลยนะครับลูกค่อยๆดูมาย้อนดูทีหลังก็ได้นะครับไปสู่ อีกข้อหนึ่งครับข้อสุดท้ายแล้วครับลุยครับอ่า ต่อไปก็จะเป็น part ความเร็วความเร่งละ อีกหนึ่งข้อ สู้ๆอย่าเพิ่งท้อฟึบ เอนทรานตุลาปีสี่ห้าอ่า โจทย์ให้ f ผัมพาม ค่อยๆคิดทีละปอทีละสูตรใจเย็นๆ โจทย์ให้ f ผัมพามมา สังเกตสิ่งที่โจทย์หา โจทย์ถาม integrate fx แสดงว่าหนูต้องหา fx ครับ ก็ต้อง integrate ก่อนเพื่อให้ f ผามพามเหลือ f พามเดียวครับลูก ax กำลังสองส่วนสองบวก c สู้ๆ fighting หยิบทีละคำศัพท์มาใช้คิด ดูคำศัพท์นี้ เส้นตรงนี้สัมผัสกราฟที่จุดหนึ่งสี่เจอบ่อยมาก ตั้งสมการบนเลย m ผัด เท่ากับ m โค้ง น่าจะเริ่มจับหลักได้แล้วนะ โอเคไหมลูก m ผัดเท่ากับ m โค้ง m เส้นสัมผัสคือความชันเส้นนี้ ลบ a ส่วน b ลบสองส่วนหนึ่ง ความชันเส้นโค้งหาจากการดิฟ f diff หนึ่ง แสดงว่าโจทย์บอกต้องการบอกว่า f diff หนึ่งมีค่าเป็นลบสองลูก เอามาแทนในเงื่อนไขที่เราค้างไว้ตรงนี้ f diff หนึ่งลูก คิดตามนะ f diff หนึ่งก็ก็แทนหนึ่งมาที่ฟังก์ชันนี้ลูก เห็นว่าแทนหนึ่งลงมาให้ไลท์สีน่าเกลียดไปแป๊บนึงขอโทษ ปิงเนี่ยเนี่ย f diff หนึ่ง แทนหนึ่งลงมาครับ a ส่วนสองบวก c นะครับมีค่าเป็นลบสองลูก สมการที่หนึ่ง เหมือนเราพยายามที่จะสร้างสมการเพื่อหาค่าตัวแปร นะครับ โอเคไหม สู้สู้ fighting ไฟต่อนิดเดียวครับลูกพยายาม ครู integrate ต่อครับหา fx จาก f diff integrate ต่อมาอีกชั้นหนึ่งครับ integrate x กำลังสองได้ x กำลังสามส่วนสามลูก x กำลังสามส่วนสามแต่มันมีส่วนสองซ้ำเป็นส่วนหก integrate c ได้ cx บวกค่าคงที่อีกตัวหนึ่งคือ d โอเคปะค่อยๆสร้างเงื่อนไขในการแก้หาตัวแปร จริงๆโจทย์แนวนี้ฮิตมาก นะคะอยากทำข้อสอบปัจจุบันได้แนวนี้เลยนะคะต้องทำให้เป็น เป็นโจทย์ยากแต่ฮิตมากเลย มันจะเป็นโจทย์ที่เน้นตัวแปรเน้นเงื่อนไขที่ให้มาเพื่อสร้างสมการหาตัวแปรวนเวียนอยู่ในรูปแบบนี้เลยลูกออกแบบนี้ทุกปีเลยลูก เตรียมแบบนี้ไปได้คะแนนแน่นอนถ้าต้องการเจาะข้อสอบนี่เลยข้อนี้สำคัญมาก เงื่อนไขต่อไปครับลูกง่ายๆเลยเนี่ยหนูเห็นตัวนี้ไหม จืบมันสัมผัสกันที่จุดหนึ่งสี่ แสดงว่ากราฟมันต้องผ่านจุดหนึ่งสี่ด้วย ผ่านจุดหนึ่งสี่ครูเลยใช้เงื่อนไขนี้ไงครับลูก อ่าตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผ่านหนึ่งสี่ ก็แทนค่า f(x) คือ y ลูกเป็นสี่ f(x) คือ y นะเป็นสี่แล้วแทน x เป็นหนึ่งลงไปลูก a ส่วนหก บวก c บวก d สมการที่สอง โอเคป่ะ อ่า <laughs> โอ้ยโคตรโหดเลย อีกอันหนึ่ง ค่อยๆใช้เงื่อนไขเห็นว่า f ศูนย์เท่ากับแปดลูกเงื่อนไข f ศูนย์เท่ากับแปดอ่าอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก f ศูนย์เป็นแปดหนูก็แทน x เป็นศูนย์ไปในนี้ ศูนย์ บวกศูนย์บวก d เนี่ยแทนศูนย์ลงไปลูกเท่ากับแปด แก้ได้ d เป็นแปดลูก d มาแทนในนี้ ย้ายข้างสมการนิดนึงแสดงว่า a ส่วนหกบวก c ย้าย d เป็นแปดไงครับย้ายแปดไปลบที่สี่ซะได้เป็นลบสี่ลูก นี่คือสมการที่สามครับ เดี๋ยวเรามาแก้สมการกันจะได้ค่าตัวแปรแล้วครับพอได้ค่าตัวแปรก็เสร็จงานแล้วครับลูก สู้ๆ ฟึบ อดทนมุ่งมั่นไฟติ้งลูกตั้งใจ เดี๋ยวผมอ้วกใส่ครูพอ เหนื่อยนะครับลูกโอ้ยโจทย์เยอะมากเลยที่สุดในโลกลูกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะฮะลูก เร็วแล้วนี่คือเหตุผลที่ไม่ได้เฉลยทุกข้อโอเคปะ คอร์สบวมมากเลย แต่ก็ทำเฉพาะบทหลักๆที่เฉลยทุกข้อบทไหนที่ยังย่อยๆก็คร่าวๆเลยรู้คร่าวๆพอไม่งั้นเสียเวลาเปล่าลูกเสียเวลาฟรีด้วย โอเคไหม ฟึบเธอสองสมการนี้ครับลูกหนึ่งกับสามครูจะแก้ธรรมดาลบกันลูกเนี่ยลบกัน c ก็หายแล้วลูก เอาหนึ่งลบสามแล้วกัน หนึ่งลบสาม c ตัด c เหลือเป็น a ส่วนสองลบ a ส่วนหก อีกด้านหนึ่งลบกันลูกลบสองลบกับลบสี่ก็เป็นลบสองบวกสี่ ด้านนี้ได้สอง อ่า เอาหกคูณตลอดก็ได้ก็เป็น สาม เอ ก็แก้ได้หลายทางลบ a เอาหกคูณตลอดลูกเท่ากับสิบสอง นะคะ สอง เอ เท่ากับสิบสอง a ตอบหก ได้ตัวแปร a แล้วครูบังขอโทษฟึบ a ตอบหก แทนหา c ลูก a เป็นหกแทนในนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยแทนในสามเนี่ยลูก a เป็นหกแทนลงมา หกส่วนหกได้หนึ่งย้ายไปลบได้ c เป็นลบห้า อ่า c เป็นลบห้า ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่ะบังเข้าไปใหญ่เลย c เป็นลบห้า เอามาแทนที่สมการที่ครูไฮไลท์จะได้ fx แล้วครับ มาครับเดี๋ยวเรามาคิดสิ่งโจทย์ถามลูก ได้ fx แล้วปิงปิงเคลียร์ที่เพื่อคิดสิ่งโจทย์ถาม อืม ขอที่ชนิดหนึ่ง ฟิง สรุปโจทย์ถามก้อนนี้ เนี่ยที่ครูกำลัง copy มาเนี่ย นี่เลยโจทย์ถามก้อนนี้ แทนค่าลงมาด่วนเลยครับแทน fx ครับ fx คือเนี่ยเนี่ยก้อนนี้ลูก แทน a ไปด้วย a เป็นหก มันเลยตัดกันเหลือแค่ x กำลังสาม c เป็นลบห้า d เป็นแปด อ่าถาม integrate ก้อนนี้ลูก ฟิง นี่เลยนี่คือคำถามนะครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับสู้ๆโอ้โหสุดติ่งนะครับลุย integrate x กำลังสามได้ x กำลังสี่ส่วนสี่ integrate ห้า x ได้ x กำลังสองส่วนสอง integrate แปดได้ แปด x แต่หนูต้องแทนค่าหนึ่งกับศูนย์เพื่อจะลบกันลูก นะครับ สู้ๆนะขอเคลียร์พื้นที่ที่ไม่พอนะครับลูก ไม่รู้กี่กระดาษแล้วนะข้อนี้ ฟิง อืมลบกันครับ แทนค่า แทนค่าหนึ่งลงไปก่อน หนึ่งส่วนสี่ ลบห้าส่วนสองบวกแปดแล้วแทนค่าศูนย์ลงไปลูกได้ศูนย์ หาคอรนอ ว้าวเท่าไหร่ครับช่วยคิดด้วย เดี๋ยวก็ตอบแล้วลูกนะครับ หนึ่งคอรนอเป็นสี่นะหนึ่งลบสิบ แปดสี่สามสอง ส่วนสี่ โอเคครับคิดเลขครับตอบเรียบร้อยนะครับยี่สิบสามส่วนสี่ลูกยี่สิบสามส่วนสี่ตอบช้อยข้อ สองครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนเสร็จไปอีกหนึ่งข้ออย่างสบายๆชิวๆกิ้วๆนะครับ หนึ่งข้อ ได้คะแนน นะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่ part ต่อไปละใน part โจทย์ถ้ายังรู้สึกว่าตามไม่ทันเราไม่รู้บางจุดเรียน part เนื้อหามันจบก่อนหนูมีเอกสารอยู่แล้วหนูสามารถข้ามไปเรียนเพื่อดูในแต่ละวิดีโอที่เป็นส่วนที่เป็นเอกสารได้เพราะว่าโจทย์ส่วนใหญ่ใน Calculus อย่างที่ครูบอกคือมันค่อนข้างผสมกันทุกความรู้เลยทุกหัวข้อ เลยอยากให้หนูไป เออไปทวนทุกความรู้มีทุกความรู้ก่อน แล้วก็อาศัยพวกนี้เป็นตัวทบทวนก่อนตะลุยในการทำข้อสอบ แล้ว Calculus ก็จะไม่ยากอีกต่อไปลูกหนูจะได้คะแนนสูงแน่นอนครับ ฝากไว้อย่าท้อเจอยากเป็นเรื่องธรรมดานะคะลูกมันไม่ได้มีง่ายซะทั้งหมด ไม่ได้เลือกข้อง่ายเป็นยาอ่อนมาสอน นี่คือข้อสอบจริงที่จะเจอจริงทำได้สบายทำสอบได้ดี เดี๋ยวเจอกันครับ